ธรรมะชนะมารของพระพุทธเจ้าและพระสุปฏิปันโน ไหนๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าการเกิดแก่เจ็บตาย ล้วนเป็นทุกข์ทั้งนั้น ต้นเหตุที่สิ่งเหล่านี้เกิดมีเพราะตัณหา ดังนั้นเมื่อรู้ตัวการที่ก่อให้เกิดความทุกข์ชะนี้แล้ว จะมัวรีรอให้เสียชาติเกิดอยู่ทำไม โอวาทธรรมของท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์หลวงปู่จวม พันทโล มันก็แก่มาเรื่อยๆ มันแก่ทุกวัน วันไหนไม่แก่ไม่มี นอนอยู่เขาก็ไม่ได้พัก จะสนุกสนานรื่นเริงเพลินเพลินขนาดไหน เพียงไรก็ช่างเขาไม่ได้หยุดพัก ในการที่ทรุดโทรมร่วงโรยลงไป เขาไม่ได้หยุดพักสักขณะเดียว จึงว่าเสื่อมไปสิ้นจริงๆ โอวาทธรรมของหลวงปู่แมน ธนากโร เกิดตายก็เพราะจิตดวงเดียว จิตนั่นแหละ มาเกิดมาตาย เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้รักษาจิต จิตนี้เป็นมหาเหตุ ท่านจึงสอนให้ดับที่ต้นเหตุ คือจิตธรรมใด เกิดเพราะเหตุ ธรรมนั้นดับเพราะเหตุ เมื่อเหตุมันดับผลก็ดับ ดับที่จิตผลก็ดับ โอวาทธรรมของหลวงปู่สมบูรณ์ ขนฺติโก วันคืนล่วงไปเหมือนมัจจุราชกลืนชีวิต บัณฑิตผู้รู้เท่าควรแสวงหาบุญกุศลใส่ตนไว้ ย่อมได้อริยทรัพย์ โอวาทธรรมของหลวงปู่ขาว อนาลโย เราเข้าใจผิด คิดว่าพอแก่แล้วจะสบาย ความจริงมีแค่ทุกข์ที่รออยู่ตลอดสาย พอแก่แล้วก็เจ็บนั่นเจ็บนี่ ยังอยากจะมาเกิดกันอีกหรอ โอวาทธรรมของหลวงปู่กวง โกโส